สึกว่า อยากให้รักษาสุขภาพครับอยากให้รักษาสุขภาพจะได้อยู่ด้วยกันนานๆครับผม
นนกุลคลั่งรักเผยประโยคบอกรักแอฟ ทักษอรที่ไม่มีคำว่ารักแต่ทำคนฟังหัวใจฟู เรียกว่าตอนนี้นะคะ ความรักเนี่ยกำลังหวานละมุนสุดๆสำหรับคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงอย่างคุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอรที่ตอนนี้นะคะกำลังพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมนะรอพี่เขาได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนานตั้งแต่เปิดตัวคบกันนะคะก็สลับเสิร์ฟความหวานผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินกันแบบไม่มีพักกับความมุ้งมิ้งน่ารักของพวกเขา ล่าสุดนะคะวันที่ 27 เมษายนที่งานแถลงข่าวซีรีส์ Remember จำจนตายณ AIS สยาม สยามสแควร์นนกุลชานนท์สันตินธรกุลนักแสดงนำของซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของหวานใจอย่างแอฟ ทักษอรว่าคอยเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันพร้อมยอม support พี่เขาในทุกๆเรื่องซึ่งโมเมนต์ก่อนหน้านี้ที่ลงสตอรี่ปล่อยช็อตน่ารักเท่าโลกเปย์ขั้นสุดส่งรถ food truck บิงซูไปให้คนพิเศษอย่างแอฟ ทักษอรถึงกล้องถ่ายทำทำเอาหลายคนเนี่ยอิจฉาไปหมดเลยแหมก็คือไม่รู้ว่าช่วงนี้หน้าร้อนหรือว่าน่ารักกันแน่เพราะแค่บ่นว่าร้อนเท่านั้นก็มีคนพิเศษส่งบิงซูมาให้เป็นคันรถเลยค่ะ โดยในช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์นะคะพี่ๆนักข่าวเนี่ยได้ถามนนกุลว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับพี่ชาคริตเอาจริงๆก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ่ายจบไปก่อนหน้าเรื่องสงครามสมรสไปค่อนข้างนานพอสมควรก็ดีฮะแล้วละครเรื่องนั้นเนี่ยก็ตอบรับดีด้วยก็เลยมีคนมาแซวๆว่าเอาคืนเรื่องนี้เราได้ปรึกษาพี่แอฟไหม จริงๆผมก็มีเรื่องเล่าต่างๆเรื่อยๆอยู่แล้วแต่พอผมเป็นประเภทพูดไม่ค่อยเก่งพูดบางทีอาจจะห้วนๆไปบ้างคือผมเนี่ยจะชอบฟังมากกว่า แล้วที่เขามาปรึกษาเรา จริงๆผมว่าพี่เขาเนี่ยให้เครดิตผมเยอะเกินไปนิดนึงดูสัมภาษณ์ยาวแล้วใช่ไหม ดูแล้วครับจริงๆผมเนี่ยให้คำแนะนำว่าพี่รู้สึกอะไรพี่มีความคิดยังไงพี่มีเรื่องราวยังไงพี่มีเรื่องราวยังไงที่อยากจะนำเสนอที่ในชีวิตจริงพี่คิดว่าพี่เล่นไม่ได้เรื่องนี้ผมว่าที่เขาเลือกพี่มาเล่นอ่ะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยอยากให้พี่นำเสนอเพราะฉะนั้นลองดูเลยครับแล้วพอหลายๆไอเดียที่มันออกไปอย่างเช่นเรื่องลูกถีบคือสุดท้ายพอเขามาถามความเห็นเราว่าดีไหมแล้วผมบอกว่ามันก็ดีอยู่แล้วทำเลยเอาที่ตัวเองมั่นใจ ผมก็เลยรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับพี่เขา เราเป็นสาย support ใช่ไหม ด้วยหน้าที่การงานตรงนี้อะครับถึงเราเนี่ยจะมีไอเดียยังไงก็แล้วแต่ผมเนี่ยก็จะไม่พูดหรอกเพราะว่ามันเนี่ยเหมือนไปล็อกความคิดเขาไปล็อกจินตนาการของเขาคือบางทีเขาเนี่ยอาจจะมีไอเดียที่ดีกว่าเราอยู่แล้วก็ได้เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะไม่ไปคอมเมนต์อะไรในเชิงแนะนำแบบเจาะจงเราจะรับฟังอันไหนเราบอกว่าดีก็คือดีจริงๆการให้คำปรึกษาเขายากไหมเพราะพี่แอฟเนี่ยเป็นคนมีกรอบแต่ตอนนี้เขาแหวกทุกกรอบแล้ว รู้สึกดีใจแทนพี่เขามากๆครับ เพราะผมเนี่ยรู้สึกว่าหลายๆครั้งที่พี่เขาคุยกับผม เขาก็จะบอกว่าช่วงหลังๆมาเขารู้สึกสนุกกับอาชีพการแสดงมากขึ้นไปอีก พอบทเขาได้รับมันหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ การที่เขาเนี่ยได้โชว์ความสามารถ มันก็ทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสนั้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน มันก็มีสีสันในการทำงานมากขึ้น ดีใจไหมที่เราเป็นคนจุดไฟให้พี่เขา ดีใจอยู่แล้วครับ แล้วก็รอติดตามบทใหม่ๆของพี่เขาเสมอครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการแสดง แต่นนท์เป็นที่ปรึกษาในหลายๆเรื่อง จริงๆ ผมจำเป็นข้อๆไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าทุกๆวันทุกๆคืนที่คุยกันมันก็หลายเรื่องมากอะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องสุขภาพ หรือว่าเราจะไปกินอะไรกันดี หรือว่าเราจะไปเล่นอะไรกันไหมกับน้องปีใหม่ แต่อยากให้เขาเนี่ยออกกำลังกายมากที่สุดครับ ทำไมอะผมรู้สึกว่าอยากให้รักษาสุขภาพครับ จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ คือพี่เขาเนี่ยไม่ได้ป่วยง่าย คือจริงๆ บางทีผมอะป่วยง่ายกว่าด้วยซ้ำ แต่เวลาพี่เขาป่วยทีนึงอะป่วยหนักมาก แหมจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ช่างเป็นประโยคบอกรักที่ไม่จำเป็นจะต้องมีคำว่ารักฉบับคุณชานนท์จริงๆค่ะ เราเนี่ยค่ะไปฟังจากปากของหนุ่มนนกุลกันค่ะว่าจะหวานขนาดไหน
รู้สึกดีใจแทนพี่เขามากๆครับเพราะผมรู้สึกว่า หลายๆครั้งที่พี่เขาคุยกับผมอะเขาก็จะบอกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเขารู้สึก enjoy อาชีพการแสดงมากขึ้นไปอีก เพราะว่าพอบทเขาได้รับมันหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆครับการที่เขาได้โชว์ความสามารถมันก็ทำให้เขามีโอกาสนั้นมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันมันมีสีสันในการงานมากขึ้น ดีใจอยู่แล้วครับแล้วก็รอติดตามบทใหม่ๆของพี่เขาเสมอครับ โอ้ผมจริงๆผมจำเป็นข้อๆไม่ได้หรอกครับเพราะว่าทุกๆวันทุกๆคืนที่คุยกันมันก็หลายเรื่องมากอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องแบบสุขภาพหรือว่าแบบเราจะไปกินอะไรกันดีหรือว่าเราจะไปเล่นอะไรกันไหมกับน้องปีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อยากให้ทำมากที่สุดคือออกกำลังกายครับผมรู้สึกว่า อยากให้รักษาสุขภาพครับอยากให้รักษาสุขภาพจะได้อยู่ด้วยกันนานๆครับผม รักษาสุขภาพครับอยากให้รักษาสุขภาพจะได้อยู่ด้วยกันนานๆครับผม
เรียกว่าหนุ่มนนกุลให้สัมภาษณ์ถึงคนพิเศษอย่างแอฟ ทักษอรทีไรก็ไม่เคยทำให้แฟนๆนะคะผิดหวังจริงๆค่ะ ส่วนแฟนๆที่ลุ้นให้ทั้งคู่นะคะ ขยับสถานะแฟนเห็นแบบนี้เนี่ยก็คิดว่าจากคำว่าแฟนไปถึงภรรยาติดจรวดแน่นอนค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ